พ่อ ตะวัน ทะลุวังร้องศาลขอประกันตัวลูกมารักษาสัญญาไม่ให้ยุ่งการเมือง วันนี้ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เวลา สิบนาฬิกาที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนายสมหมายตัวตุลานนท์พ่อของตะวันหรือนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์นักกิจกรรมทางการเมืองที่ถูกศาลอาญาอนุมัติฝากขังในคดีตามประมวลกฎหมายอาญาม หนึ่งร้อยสิบหก จากกรณีขัดขวางขบวนเสด็จพระดำนินได้เดินทางมายังศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกเพื่อยื่นประกันตัวตะวันอีกครั้งหลังจากที่ตะวันได้อดข้าวอดน้ำประท้วงจากกรณีที่ถูกฝากขังจนทำให้เกิดอาการวิกฤตและต้องหานำส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายสมหมายกล่าวว่าในวันนี้ตนได้เดินทางมาที่ศาลอาญาเพื่อขอความเมตตาให้ศาลอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวตะวันและแฟรงค์หลังจากที่เมื่อวันที่ผ่านมาตนได้ไปเยี่ยมทั้งคู่ที่โรงพยาบาลและพบว่าทั้งคู่อาการหนักมากโดยเฉพาะตะวันลูกสาวของตนที่มีรูปร่างผอมซูบจนเห็นหนังติดกระดูกโดยทางทีมแพทย์แพทย์ก็ได้ประเมินอาการว่าหากไม่รับการรักษาอย่างทันท่วงทีอาจเสียชีวิตได้ เบื้องต้นตนทราบเพียงว่าทั้งคู่ไม่รับยาใดๆทั้งสิ้นนอกจากจิบน้ำตามเวลาซึ่งตนก็กังวลและหวังว่าวันนี้ศาลจะเมตตาให้ประกันตัวเพื่อที่ทั้งคู่จะได้ออกมาต่อสู้คดีและรับการรักษาพยาบาลถ้าหากว่าตอนนี้ไม่ช่วยให้สองคนนี้ออกมาก็อาจจะต้องเสียชีวิตซึ่งอย่างไรก็ตามต้องรอผลวันนี้ว่าศาลจะให้ประกันตัวหรือไม่และหากได้รับการประกันตัวจะต้องใช้หลักทรัพย์การประกันตัวจำนวนเท่าไหร่ ทั้งนี้นายสมหมายได้ตั้งข้อสังเกตว่าในที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นนั้นทั้งคู่เพียงแค่ขับรถที่จะลงทางด่วนแต่ดันไปเจอกับรถปิดท้ายขบวนสะดอจึงเกิดการปะทะคารมกับตำรวจตรงนั้นแต่ขอให้สังเกตดูว่าโดยปกติแล้วขบวนเสด็จพระราชดำเนินของพระราชวงศ์แทบจะไม่มีใครทราบหรือรู้ว่าพระองค์จะเสด็จไปทางไหนเวลาไหนและมีโอกาสที่ผู้สัญจรผ่านไปมาทั่วไปจะพบเจอขบวนเสด็จได้ในวันนั้นตะวันแล้วแฟรงค์เพียงแค่จะลงทางด่วนทางเดียวกันเพื่อไปธุระส่วนตัว จึงเป็นไปได้ยังไงที่ทั้งคู่จะมีเจตนาที่จะยุยงปลุกปั่นไปขัดขวางขบวนเสด็จเพราะทั้งคู่ไม่รู้ว่าวันนั้นจะมีขบวนเสด็จผ่านมาอีกประเด็นที่ตนตั้งข้อสงสัยคือโดยปกติแล้วขบวนเสด็จพระราชดำเนินจะใช้ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งสองศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยจากในคลิปจะเห็นว่าทั้งคู่ใช้เวลา สามสิบเอ็ด วินาทีซึ่งตอนนั้นขบวนน่าจะขับไปไกลมากแล้ว จึงเป็นไปไม่ได้ที่ตะวันและแฟรงจะใช้ความเร็วเพื่อที่จะแซงหรือขัดขวางขบวนเสด็จจึงทำได้เพียงแค่บีบแตรแสดงความไม่พอใจให้กับตำรวจแค่นั้น อีกทั้งตนมองว่าถ้าทำถึงขนาดนั้นจริงป่านนี้ทั้งคู่น่าจะถูกยิงไปแล้วหรือไม่ก็ถูกจับกุมตั้งแต่วันนั้นแล้ว เพราะมิเช่นนั้นทางตำรวจก็จะถูกตั้งข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามตนได้มีการต่อว่าสั่งสอนตักเตือนตะวันไปแล้วว่าอย่าทำแบบนี้อีกแต่ตนก็ไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์จะร้ายแรงจนถึงขนาดนี้ซึ่งยอมรับว่าตะวันอาจจะใช้ถ้อยคำน้ำเสียงหรือแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแต่ฝากไปถึงสื่อมวลชนและสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆให้ลองคัดเสียงเอาแค่คำถามของทั้งคู่มานำเสนอหรือมาเขียนเป็นตัวหนังสือก็จะเห็นว่าคำถามของทั้งคู่นั้นเข้าข่ายพฤติการปลุกปั่นยั่วยุให้เกิดความแตกแยกตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก หรือไม่ก่อนที่นายสมหมายจะย้ำทิ้งท้ายว่าหากตะวันได้รับการปล่อยตัวออกมาได้ตนจะไม่ให้เขายุ่งเกี่ยว ย่อว่ากับการเมืองอีกต่อไปจะให้เขากลับไปใช้ชีวิตที่เหมาะสมตามวัยของเขาและเรียนหนังสือให้จบตนจะบังคับไม่ให้ตะวันยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีกต่อไป